สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วก่อนแต่ไม่เกียนและทีมงานสนุกคาเช่นเดิมเลยนะครับวันนี้ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะฮะใครยังไม่มีรถขับกลับบ้าน อยากได้สักคันหนึ่งผ่อนสบายๆขับง่ายๆ ออปชั่นง่ายๆ ไม่ยุ่งยากต้องรุ่นนี้เลยกับ Honda City นะครับผม หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวนะฮะที่สำคัญนะครับ ตัวนี้แอร์เย็นมีเพลงฟังกันแดดกันฝนได้ ไม่ต้องนั่งรถทัวร์กลับบ้านแล้ว ขับคันนี้ขับกลับบ้าน พาลูกพาหลานไปเที่ยว ขับให้สบายใจกันไปเลย ทั้งหมดนี้จัดมาให้แล้ว ออกได้ทุกอาชีพ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ตามนี้เลย ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ออกรถง่ายไม่ยุ่งยาก ออกได้ทุกอาชีพและอนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมง โอ้โห เป็นยังไง อย่างเท่ลูกค้า มาดูกันเลยดีกว่าว่าสภาพคันนี้จะเป็นยังไงถูกอกถูกใจหรือเปล่ากับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วมาดูกันเลยกับตัวนี้ Honda City ตัว เอส วี ปี สิบสาม สีขาวเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าเป็นโครเมียม สาม ชั้นแบบนี้นะฮะ ไฟหน้าของเขาเป็นหลอด multi-reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแท้เดิมจากโรงงานตรงรุ่นไปเลยนะครับ ด้านล่างของเขาเนี่ยลิ้นจะเป็นโทนสีดำด้านด้วยนะ ได้ความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ นี่แค่ข้างหน้าก็หล่อแล้วนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นะ ไม่ต้องผ่อนเกินกว่านี้นะครับผม สภาพกริบๆแบบนี้เลย นี่ฮะ รุ่นนี้ถ้ายังเทพไม่พอดูเลยนะครับ ได้ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงาน แม็กสีเทา two-tone ปัดเงาขอบ สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ ดอกเนี่ยโอ้โห ถ้าจิ้มนิ้วไว้นิ้วหายเลยนะครับ เพราะดอกเหลือเยอะมาก เหลือนูนๆเลย ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้ออีกต่างหากนะฮะ ตัวนี้เป็นออปชั่นเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ ซุ้มลงซุ้มล้อนี่บอกเลยว่าเดิมๆ ไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้ หากพบเจอภายหลังขับมาคืนจอดตรงนี้ที่เดิมเป๊ะๆเลย คืนเงินเต็มจำนวน นี่ดูส่วนนี้นะฮะ ไง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้ครบกันทรงกันศาสตร์ติดมาให้หมดแล้ว ออกไปวิ่งอย่างเดียว ฟิล์มนะฮะ ติดตั้งมาอยู่ที่บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ได้ความเป็นส่วนตัวกันร้อนเป็นอย่างดีนะ อ่ะ ดูข้างในกันด้วยดีกว่า นี่นะครับ สภาพเบาะนี่ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ด้วย ดูเบาะก่อน เบาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะ อ่า ยังไม่ใช่เบาะหนังนะ ในโฉมนี้เป็นเบาะผ้าเบาะแท้เบาะเดิมนะครับ แต่ว่าสภาพนี่ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ยับไม่ย่นไม่ฉีกขาดนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานทั้งหมดเลยนะฮะ ดูเลขไมล์กันหน่อยครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะ ผมชอบนะ กลางคืนเนี่ยมันยิงแสงสีฟ้าตัดกับสีขาวนี่อย่างเท่เลย เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันกิโลเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ไม่เชื่อไปเช็คเองได้ อ่า เห็นไหม ไม่เชื่อขับไปเช็คเองเลยนะครับ นี่ท้าพิสูจน์นะฮะ ดูคอนโซลกลางของเขานะครับ นี่ multifunction มีครบ คอนโซลกลางตัวนี้หน้าจอไม่มีนะ มีวิทยุนะครับ แต่ใครจะใส่หน้าจอได้ไหมได้ ไปติดเอาเพิ่มภายหลังได้นะครับ ไม่กี่ตังค์ไม่กี่บาท แอร์บิดแอร์หมุนมาให้ครบหมด เกียร์ออโต้แบบแถวเรียงใช้งานง่ายๆ มีสถานะเกียร์โชว์ที่หน้าปัดด้วย อ่า เป็นไง ขนาดนี้เลย ทั้งหมดนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ไม่ต้องเอาเงินมาออกรถนะ บอกแล้วคำไหนคำนั้นนะครับนะมาดูกันต่อนี่แผงคอนโซลต่างๆนะครับ ควบคุมกระจกออโต้คนขับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า มีมาครบหมด นะ เนี่ยฮะดูเลยด้านหลัง นะครับเบาะหลังนิ่มเนียนกริบๆนะพื้นที่ต้องบอกว่าไม่แคบเลย ใช้งานได้ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ นั่งกัน ห้า คนไม่ต้องกลัวอึดอัดนะตัวนี้หลังคาสูงนะครับ แล้วก็พักเข่าค่อนข้างจะลึก นะฮะดูเลยเนื้อเบาะเนียนๆพักคงพักแขนนะฮะอ่าดูเลยตรงนี้มีที่วางของที่วางแก้วด้วยนะ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยหลังคาเนี่ยใสๆเลย นะครับ ได้สภาพแบบนี้ตรงปกแน่นอนนะนี่เป็นยังไงด้านข้างดูเนื้อสีของเขานะครับ อาจจะมีขนแมวบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงเก็บงานให้สปาให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะ ถ้าจะกลับบ้านต่างจังหวัดมันก็ต้องขนของกันซะหน่อยนะครับ ไม่ขนไปก็ขนกลับมาอ่ะมันต้องขนสักรอบนึงแหละอันนี้ดูเลย เป็นยังไงลงไปอย่างลึก นี่ลึกลงไปครึ่งแขนเลยนะเนี่ยนะฮะถาดตรงถาดท้ายของแท้หมดเอาไปเลย ตัวนี้ใช้งานกันยาวๆ เก็บของได้เยอะๆ ลึกไปนู่น ลึกลงมานี่อีกอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนี่ให้ดู อ่ายางลงยางอะไหล่ชุดเครื่องมืออยู่ครบนะฮะแล้วดูโครงสร้างครับ เห็นไหมฮะสวยเดิมโรงงานนี่ต้องมีรอยซีลเหลืองๆอย่างนี้นะอ่าเม็ดโอเม็ดอาร์คต้องอยู่ให้ครบนะครับ ถ้ารอยซีลหายมีรอยเชื่อมเนี่ยนะฮะพ่นสีทับมานี่เรียบร้อยนะครับผมสภาพบอกเลยว่าค่อนข้างจะกริบนะครับสวยเดิมแน่นอนรับประกันความสวยเดิมของตัวรถจริงๆเลย นี่ฝาทงฝาท้ายเดิมหมดซีลเซลจิกปุ๊บเป็นรอยเล็บเลยนะครับ ดูสภาพของเขานะนี่ดูขอบเขาเนี่ยจิกปุ๊บเดียวต้องเป็นรอยเล็บอย่างนี้นะของแท้นะครับอ่าเป็นยังไง ได้อย่างนี้เลย กับซิตี้ปี สิบสาม ไมล์แสนต้นๆผ่อน หกพัน สภาพเกรด A บวกอย่างนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนอะดูฝั่งนี้ด้วยเนี่ยอ่ะเนี่ยเนื้อทรงเนื้อสีล้อมงล้อแม็กของเขานะ อ่ะฝั่งนี้ดูกันด้วยดูกันให้ครบรอบคันไปเลย นะฮะให้มันจบในในที่นี้เลย นะครับ หมายถึงว่าดูคลิปนี้จบในตัดสินใจได้เลยนะอ่าหรือว่าเกิดว่าใครยังไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่ามันสวยเดิมจริงหรือเปล่า อยากเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเอง อยากทดลองขับไม่ต้องกังวล มาได้ทุกวันเราอยู่ที่สนุกคานะครับ ถนนร่มเกล้าแขวงเขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะจุดสังเกตก็อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลย นะครับอ่าดูเนื้อบงเนื้อเบาะฝั่งนี้ของเขานะอ่าแผงคอนโซลแผงคอนโซลเนี่ยสครับพงสครับเพจมีมาให้หมดแล้ว นะฮะพูดคำเดียวเลยว่าออกไปวิ่งอย่างเดียว คันนี้ขับอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะเนี่ยดูแผ่นเพจนะฮะครบถ้วนเลยตัวเลขนะครับ เลขเครื่องเลขถังนะครับ ตรงกับสำเนาเล่มหมดน็อตประตงประตูนี่ไม่เคยถอดแกะงัดแงะแน่นอน นะครับ รับประกันความสวยเดิมนะ ที่เราเน้นขายรถสวยเดิมนะครับรถแต่งแต่งจัดทรงแบบกระบะซิ่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี เราจะเน้นแบบขายรถแบบสวยเดิมเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ใต้ห้องเครื่องกันบ้าง มาดูกันว่าคันนี้สภาพจะเป็นยังไง โชว์กันเลย นะครับ ดึงกันโชว์สดๆไปเลย คลิปนี้แบบเรียวๆนะ ไม่ต้องตัดให้เสียเวลาแบบ real time เปรียบเสมือนว่าลูกค้าเนี่ยดูรถอยู่กับผมเลยอ่ะเปิดขึ้นมา ไหนเอาหาไม่เจอซะแล้วอยู่นี่เออ นะครับนี่เดี๋ยวค้ำฝากระโปรงสักหน่อยอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะค้ำตรงนี้นะครับอ่ะเริ่มที่เครื่องยนต์ก่อนเลย ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีนะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้า ตามชื่อรุ่นเลย เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC จาก Honda นะครับขึ้นชื่อเรื่องของพละกำลังนะรถเล็กกระติดเดียวเครื่อง พันห้าร้อย ก็ได้เรื่องของพละกำลังที่ออกตัวดีนะครับไม่อืด มั่นใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งนะเครื่อง i-VTEC เนี่ยถ้าใครถ้าใครทันยุคสมัยก่อนนะ เทคเปิดโลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นวลียอดฮิตเลยสำหรับรถ Honda นะครับผมอ่าเขาแรงสะใจจริงๆ เอ บี เอส เนี่ยมีให้หมดนะครับเครื่องยนต์นี่ไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับสังเกตว่าทุกจุดเนี่ยจะตรง mark ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรอยต่อต่างๆรอยเชื่อมต่างๆที่มันจะต้องอ่าต่อกันเนี่ยนะฮะเขาจะมี mark มาจากโรงงานนะสังเกตตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม mark เนี่ยบนล่าง mark ตรงหมดเลยนะครับเนี่ยดู mark พวกนี้ mark แต้มสูงแต้มสีเนี่ยเขาจะเน้นเดิมๆหมดเลยนะ รถพวกนี้นะครับแค่ดูแลของเหลวดีๆพอไม่ต้องกลัวพังนะฮะอ่าส่วนโครงสร้างบ้างดีกว่าอยู่เอาอยู่ฝั่งนี้ก็เริ่มฝั่งนี้แล้วกันนี่ดูเห็นไหม มุดลงไปเลยนี่รอยต่อเนี่ยนะครับจะไม่มีรอยเชื่อมนะไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยเชื่อมน็อตกระโปรงต้องเดิมๆนะครับน็อตกระโปรงต้องเดิมๆแต่ว่าถ้ารถบางคันเนี่ยน็อตฝากระโปรงเคยถอดก็ไม่ใช่ว่ารถเคยชนมานะบางคันเนี่ยเขาแค่ถอดทำสีเพราะว่าเวลาเราไปเคลมกับศูนย์บริการเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถอดฝากระโปรงเนี่ยแยกชิ้นไปทำสีในห้องเก็บสีนะครับเขาจะไม่เอาเข้าทั้งคันนะอ่าก็ต้องเช็คประวัติอีกรอบนึงนะครับอ่านี่ฝากระโปรงฝั่งนี้แต่คันนี้ข้อดีคือไม่เคยถอดเลย นะครับไม่เคยถอดแกะเลยนะดูซุ้มชงซุ้มโชคเนี่ยนะฮะดูรอยซีลพวกนี้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอ่าก็คือเน้นเดิมๆนะยางแท่นเครื่องนี่ก็ลองดูแล้วนะครับยังดูแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับยังดูไม่แข็งนะไม่ต้องกลัวกึกกักแน่นอน นะครับเป็นยังไงกันบ้าง กับ Honda City นะฮะตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับเงื่อนไขตามข้างหลังผมเลยฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทออกง่ายไม่ยุ่งยากนะฮะออกทุกอาชีพด้วยนะครับอนุมัติไวภายในสองชั่วโมงนะแต่ว่าลูกค้าต้องมีเครดิตที่ดีแล้วเอกสารที่ครบถ้วนภายในวันเซ็นนะ เซ็นปุ๊บรอสองชั่วโมงพิจารณารับรถขับกลับบ้านไปเลยไม่ต้องรอข้ามวันข้ามคืนนะครับหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากได้คันนี้แต่ไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ท่านถึงหน้าบ้านหรือจะให้เข้าไปเซ็นในบ้านก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าฝนตกก็เซ็นในบ้านก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะผมแย่เล่นนะครับตรงไหนก็ได้เหมือนกันจะเซ็นที่บ้านที่ทำงานที่ทุ่งนาที่สวนที่ไร่บอกมาเลยแบงค์เราสู้ชีวิตขับลุยห้วยลุยป่าไปหาท่านได้ทุกที่ทุกเวลานะครับก็สนใจก็ติดต่อมาเลยไม่ยากที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับทีมงานเรายินดีให้บริการโทรมาเลยนะครับผมแล้วก็หากถูกใจคันนี้นะก็จับจองกันได้หรือว่ายังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับดูไว้เป็นทางเลือกเพื่อประกอบการตัดสินใจก็ได้เพราะว่าสนุกคาเรามีรถให้เลือกมากกว่าตั้งสี่ร้อยคันโอ้โห ไม่มีที่จอดแล้วทุกวันนี้ช่วยซื้อหน่อยนะครับผมโทรมาอย่างไวเลยนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับกับ City ปี สิบสาม วันนี้ก็หวังว่าจะครบถ้วนแล้ว โอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะฮะ วันนี้ก็หวังว่าจะครบถ้วนแล้ว โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม